แล้วเมื่อก่อนตอนที่ปวดอยู่ในแขนยกได้ไหม
บ่ยกว่าไร
มันยกได้แค่ไหน
ยกว่าไร
ยกไม่ได้เลย
มิตรกรรมกำให้มันเศร้าปวดให้มันเศร้าขัดวันนี้แกบอกยกชูมือช่วยยกแม่แม่อีแม่ก็เลยยกขึ้นยกขึ้นสูงๆแม่แม่ก็ยกขึ้นเวียงนี้ยกไปจักเม็ดวันนี้ยกขึ้นได้เบิดเลย
เก่งมาก
โอ้ยว่าสนอกยาเพิ่นสมาดีแต่เนาะเอามาตาใส่แกะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ปวดมันมีเสียงดังลั่นทั้งตัวเลยใช่ไหม
เฮ้ยดังหมดนี่ก็ดัง
ดังยังไง
ดังมันดังก็แก๊บก็แก๊บวันนี้มันเป็นเศร้าดังเศร้านั่นวันนี้มันค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นวัน
แล้วตอนได้กินดีบูนเนี่ยคุณยายกินตัวไหนก่อน
กินเม็ดเศร้าเม็ดแรงเม็ด
เป็นปวดคอแล้วก็ขยับตัวไม่ค่อยได้ค่ะแบบนี้นะคะแบบลำบากมากค่ะหลังจากที่หนูกินเป็นผงแล้วหนูดีขึ้นแต่หนูกลัวเป็นอีกเลยกลับมากินเป็นเม็ดแค่วันละหนึ่งเม็ดเพราะว่าหนูทำงานแบบเดิมอยู่แล้วก็อายุหนูยังน้อยคงกะเหรี่ยงกลัวมากถ้าร่างกายต้องป่วย
ทานสี่วันนี้ผลลัพธ์ออกมาอาการที่มันชาอาการที่มันปวดที่เสียวสันหลังมันก็ทุเลาลงอะ
เดินดูหน่อย
นี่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 
เออ
จริง
เดินได้คล่องเลย
คล่องเลยค่ะคล่องมากเลย
ไปเป็นกระดูกทับเส้นแล้วก็ไปเช็คที่หลายๆที่เขาก็บอกว่าเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วกระดูกทับเส้นแล้วก็มีอาการปวดหลังชาลงขาทั้งฉีดยากินยานี่สิบเจ็ดปีที่เป็นมาเนี่ยค่ะเจอดีบูนนี่นะคิดว่าต้องต้องกินยาตลอดชีวิตก็หยุดไม่ได้ถ้าหยุดนี่สามวันก็ไม่ไหวแล้วเดินไม่ค่อยไหวก็ได้มาทานดีบูนนี่ทานสิบวันก็รู้สึกได้ว่ามันเบาแล้วก็ที่เป็นตะคริวมันก็หายไปอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่เป็นเกี่ยวกับโรคกระดูกทับเส้นหรือว่าผู้สูงวัยมาทานยาตัวนี้เนี่ยดีมากแล้วรู้สึกว่าไปไหนก็กระฉับกระเฉงไปได้ทั่วทั่วละเดี๋ยวนี้
ปวดหลังปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
กล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่านอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยให้อาการดีขึ้นเพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผมรุดนะครับมาลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานสินค้าดีบูนแล้วนะครับอาการดีขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคุณแม่อาการเป็นหนักมากนะครับแล้วก็อายุเยอะด้วยแต่ทานสินค้าดีบูนเปลี่ยนไปแค่กล่องเดียวนะครับก็อาการดีขึ้นเลยนะครับคุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
อ๋อขายส่ง
ขายส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆ
แข็งแรง
ต้องยกของยกอะไรนะครับ
แล้วก็ไปอุบัติเหตุมาสามปี
อ๋อแสแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
อ่ารถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่า
ก็เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
หลายหลักแสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่
กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
คุณแม่ก่อนที่จะตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวด
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขา
แต่มามากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดูนะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้ว
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้น
มันเบาขึ้น
มันไม่ขัดมันไม่ขัด
อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยนะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่ละครับ
หกสิบห้าค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดใจทานดีบูนมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวด หัวเข่าสองข้างยืน
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่ไม่ไม่แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลยนานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่านอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
ปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวาไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
ไม่ยืนไม่ได้อะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
สองปีก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
สองกล่อง
สองกล่องคือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
เดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะ
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
ใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่ที่ที่หน้าปากซอยเลยตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับเรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับอย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ
ดีมาก
พี่สุภาพรยืนยันว่าดีมากนะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนิสากร
ชื่อนิสากรมีอาการยังไงคะถึงมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยค่ะ
พอดีวันนั้นเริ่มแรก
ค่ะ
ก็ยกกระถางกระถางต้นไม้เข้ามาในบ้านน่ะรู้สึกว่ามันปวดหลังปวดหลังอย่างมากเลย
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ออกกำลังกายมาบ้างสองสองวันนะคะสองวันติดก็
อ๋อค่ะ
พอมายกกระถางก็ยิ่งทำให้ปวดปวดปวดด้านหลังอะค่ะเหมือนปวดกระดูกใช่ค่ะ
ค่ะ เริ่มปวดที่หลังอ่าฮะแล้วทำไมถึงตัดสินใจทานดีบูน
ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันมันเราปวดมากเราทนไม่ไหวไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาจะนอนลงไปเนี่ยมันต้องพยุงตัวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนตัวลงนอน
คือหมายถึงค่ะ
มันปวดปวดปวดด้านหลังปวดกระดูกอะค่ะ
หลังจากที่เรายกกระถางเข้าบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคือมีอาการแล้ววันรุ่งขึ้นยังไงคะ
ปวด ก็ก็นอนลำบาก
นอนลำบากจะลุกจะนั่งลำบากอย่างนั้นน่ะเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทานดีบูนไปอะค่ะ วันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
มันรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ดีขึ้น
ประมาณประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงคะไอค่ะ
ก็เลยทานทานต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่ะประมาณสองสัปดาห์
อ่าทานต่อเนื่องเพียงแค่สองสัปดาห์นะคะแล้วอาการดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกอาการดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะค่ะ
ค่ะ ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วอาการที่เป็นเนี่ยมันมันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยให้อาการดีขึ้นเพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ ฝากนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการนะคะเหมือนพี่นิสากรนะคะที่มีอาการปวดหลังเจ็บหลังนะคะไม่ว่าจะเกิดจากความเสื่อมนะคะหรือว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเหมือนพี่เขาหรือว่าเกิดจากการทำงานนะคะก็มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนได้เลยนะคะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ซึ่งถือเป็นแหล่งสะสมอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ พรูเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อน บริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อม และข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีโดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อ มักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบไปด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอก อันเป็นสาเหตุความเสื่อมของอวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดี ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย ทูเมริก ช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคน ที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคน มีปัญหาเรื่องกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา และอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ การได้รับแคลเซียมที่เพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอโทรเลย
สามารถพยัคฆ์อรุณ ดีบูเน่ บำรุงกระดูกและข้อ
สวัสดีครับ ผมสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ก็เป็นอดีตแชมเปี้ยนมวยไทยของลุมพินีสี่รุ่น เป็นแชมเปี้ยนมวยสากลของ ดับเบิลยู บี ซี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมปี สองห้า แล้วก็มาเป็นนักมวยไทยยอดเยี่ยมปี สามหนึ่ง ครับ ปัจจุบันนี้คือเราก็ยังเป็นครูมวยอยู่ เพราะเราเปิดค่ายมวยแล้วเราก็ยังต้องสอนเด็กอยู่ทุกวันนะครับ ใช้เวลายืนสอนมวยวันหนึ่งต้องมี สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ไอตอนสอนมวยเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่สมัยก่อนเนี่ยคือเราใช้เยอะมากพวกขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งนี่เราสมัยก่อนเราวิ่งวันหนึ่งประมาณสักยี่สิบโล กลับมาเราก็ต้องโดดเชือกอีกประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วที่หนักสุดคือ squat jump เราก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยสงสัยพอเราอายุมากขึ้นสงสัยข้อเรามันจะเสื่อมเพราะเราใช้ขาเยอะเกินไปสมัยก่อน แล้วตอนหลังน้องมอสก็เลยไป search ทางอินเทอร์เน็ตดูว่ามันมียาตัวไหนช่วย จนเรามาเจออาหารเสริมของดีบูเน่ เราก็เลยสั่งลองมากินดู ครั้งแรกรู้สึกว่าน้องมอสจะสั่งมาให้กินรู้สึกจะสามกล่องเรากินไปรู้สึกว่ากล่องแรกเนี่ยเรากินดีบูเน่ไป เรารู้สึกเลยว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นแบบจากที่เราเดินมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก พอเรากินไปสักกล่องหนึ่งประมาณสักเจ็ดแปดวันข้อเข่าดังนี่มันก็จะหายไป แล้วหลังจากนั้นเราก็กินต่อเนื่องมาตลอดนะ แต่ตอนนี้มันก็มีอยู่สองอย่างนะครับ มีอย่างผงด้วยฮะดีบูเน่นี่อย่างผง ถ้าชอบผมจะชอบแบบผงมากกว่านะครับ แบบผงมันจะมีรสชาติแล้วก็กินง่ายครับ ก็คือชงกับอะไรก็ได้พวกน้ำร้อนน้ำเย็นเอาตามสะดวกเลยใส่เทอย่างผงลงไปคนๆแล้วก็ดื่มได้เลยครับ ที่ผมทานมา สองสาม ปี ผมรับรองเลยนะครับ กินแล้วปลอดภัยแน่นอนไม่มีผลอะไรภายหลังตามมานะครับดีบูเน่ช่วยคุณได้อย่างดีเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อดีบูเน่ได้ที่ ดีบูเน่ทานง่ายนะครับ แค่ฉีกชงดื่มนะครับ